เห็นลมละเมอเพ้อหวาดผวา เห็นฟ้าพะวงลงโทษโกรธดิน เห็นสายน้ำหลากสาดเซาะแก่งหิน เห็นพื้นดินแยกแตกเพราะถูกรอยไถ เห็นใบไม้ครวญหวนอยู่ริมธาร เห็นสารเพียงตาแล้วข้าปวดใจ เห็นแสงเดือนส่อง ยิ่งมองใจหาย เห็นเธอร้องไห้ ช้ำใจเพราะถูกใครทำ เธอช้ำใจเพราะถูกใครลวง บอกกับฉันอย่ามัวหวง ใครลวงให้เธอชอกช้ำ บอกฉันสักหน่อย อย่าปล่อยให้ใจระกำ เธอร้องไห้เพราะใครเขาทำ เธอช้ำเพราะใครหรือเธอ เห็นเธอระทมขื่นขมตื้นตัน แล้วฉันยิ่งกล้มขมขื่นกว่าเธอ ฟ้าสิ้นดินลม ขากแรงลมเพอ หากใครแกล้งเธอ ฉันนี้ขอยอมตายแทน